ถ้าจะกินทีเดียวหมดจะเชื่อไหม กันหก <laughs> นี่จะครึ่งพอดีกว่า โอ้ ก็สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับหมึกดำนะครับในช่อง หมึกดำชวนชิมนะครับ ก็วันนี้ ไม่ได้ถ่ายทำคลิปอะไรนะครับเพราะว่า ช่วงนี้งานยุ่งมากๆเลยนะครับผมก็เลยมาถ่ายคลิปกินไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวกลัวเพื่อนๆจะ ลืมหมึกดำ นะครับผมก็ช่วงนี้ผมงานค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยแล้วก็ ต้องไปธุระหลายที่ด้วยอาจจะไม่ค่อยมีเวลาดูเพื่อนๆหน่อยนะครับแต่ว่าคือมีเวลาว่างนิดๆหน่อยๆนะผมจะเข้าตลอดเลยเพราะว่าผม ค่อนข้างอยากดูแล้วก็ คิดถึงเพื่อนๆทุกคนมากเลยนะครับผม ก็วันนี้ผมเมนูนะฮะ ผัดกะเพราไก่ แต่ไม่ใส่ใบกะเพรานะครับเพราะว่า ไม่มี <laughs> มีแต่แค่นี้ครับผม ก็กินง่ายๆครับอาจจะดูเยอะหน่อยนะครับเพราะว่า ผมมีอยู่มากๆเลยวันนี้ไปธุระมาทั้งวันนะ แวะไลฟ์สดเมื่อเย็นนะครับผมก็เมื่อเย็นใคร เข้ามาดูก็ ขอบคุณมากๆเลย ไม่ได้ไลฟ์สดตั้งนาน ตื่นเต้นมากๆใครยังไม่กินข้าวนะครับมากินพร้อมๆผมนะครับ จะกินหมดหรือเปล่าไม่รู้นะ ไปคำแรก <laughs> ผัดเองด้วย โอ้ ไข่เจียว ก็ช่วงนี้ฝน ตก บ่อยมากๆเลย ที่อยุธยาเนี่ย ตกประมาณ 2-3 วันติดละ ผมเนี่ย ขออนุญาตกินน้ำก่อนนะครับ ผมเนี่ย เคยสัญญาเพื่อนๆไว้ว่าจะพาออกไปเที่ยวข้างนอกเนี่ย ก็ ไม่ได้ไปสักทีเพราะว่าฝนมันตกต้องติดฝนขนาดว่า จะไปขายเสื้อผ้ายังไม่ได้ขายเลยครับผม ก็ไว้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมีแน่ครับเพราะว่า ผมต้องไปพาเพื่อนๆไปเที่ยวใน อยุธยาให้ได้ครับ ไม่ต้องห่วงครับเราต้องเป็นเพื่อนกันอีกนานนะฮะ อีกนานเลย ป่ะ โอ้ย ไข่ซะหน่อย เผาไก่ ไม่ใส่ใบกะเพราละ ไอ้ว่าจะซื้อเขามาเป็นกล่องหรือว่า40 บาท ทำกินเองดีกว่า ช่วงนี้ ยอดซับหวังว่าจะนิ่งๆกันทุกคนแล้วนะครับผมเพราะว่า รู้สึกว่า วันนี้กับเมื่อวานเนี่ยเริ่มจะ น้อยละเริ่มจะหายละเหลือคนสองคนประมาณเนี้ยครับ ก็ยังไงอ่ะ ผม เน้นมาบอกได้นะครับว่า หายเยอะหายน้อยยังไงนะ แต่ว่า อย่างเพื่อนเพื่อนบางคนเนี่ยเริ่มท้อกันแล้วนะครับคือ สู้ๆนะครับเพราะว่า ผมเอาตรงผมไม่อยากให้ เพื่อนคนไหนเนี่ย หายไปเลยนะครับอยากให้สู้ๆกันทุกคนครับ จะได้ สำเร็จไปด้วยกันนะ แล้วก็จะได้ทำในสิ่งที่เราชอบ ครับสนุกกับมันแล้วเดี๋ยวมันก็จะ ออกมาดีเองนะครับ ความจริงวันนี้ผมกะจะกลับมา ถ่ายคลิปไปแหละแต่ว่า ดูเวลาแล้วโอ้โห มืดแล้วแล้วพรุ่งนี้ผมต้องทำงานตอนเช้าด้วย ก็เลย ถ่ายคลิปกินข้าวดีกว่า เพราะผมเนี่ย <coughs> คลิปคนอื่นนี่เขากินข้าวผักเขาเพียบเลยตัวผมนี่ไม่มีผักเลย มีแต่หมูกับไก่ ก็อย่างนี้ก็ <coughs> จริงๆผมไปธุระมาเราผมกลับมาผมก็จะแวะ ถ่าย ที่เที่ยวแบบวัดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ฝนมันจะตกผมก็เลย ไม่ได้ถ่าย ก็เลยไปแวะ ไลฟ์สดตรง แถวบ้านเรา ใครยังไม่ได้กินข้าวนะครับมากินพร้อมๆกันเลยนะครับ จะหมดแล้วเพิ่งจะชวนอีก เดี๋ยวที่หน้าเข้ากะเช้า ไม่ <coughs> ใช่ที่หน้าเนี่ยพรุ่งนี้ละ ก็เข้ากะเช้าก็อาทิตย์ต่อไปก็เข้าดึก มีเวลาว่างผมก็จะดูตลอด คำใหญ่ๆใจก่อน หมูก้อนๆผมชอบกินมากที่มันขาย ซื้อนอกเขาก้อนละ5 บาทที่โรงงาน ผมซื้อ นี่ถุงละ35 บาทมีอยู่ประมาณ8 อัน หมดแล้ว คำสุดท้าย ขอกินน้ำสักครู่ครับ คิดว่าจะจบใช่ไหมครับ ยังไม่จบนะ มีขนมด้วยครับ อันนี้เป็น เห็นไหม พิซซ่า10 บาท ผมให้ดู อันละ10 บาทนะฮะ ผมซื้อเป็น อะไรวะ ไส้กรอกกับแฮมมา เพราะดูมัน ไฮโซสุดละ เนี่ยละ10 บาทเนี่ย มันเป็น มา ใหญ่ไหม ถ้าจะกินทีเดียวหมดจะเชื่อไหม กันหก <laughs> นี่จะครึ่งพอดีกว่า โอ้ ถ้ากินอีกชิ้นผมคงจะ ต้องอิ่มตายแน่ๆเลย ไม่เป็นไรครับ เพื่อ แบบ มีเพื่อนๆแอบเชียร์อยู่กินอีกกินอีกผมได้ยินเพราะนั้นผมกินเลยดีกว่า ทีนี้ครึ่งอันพอ เมื่อกี้รีบเคี้ยวมาไม่รู้รสชาติเหรอ10 บาทถือว่า ใช้ได้เลย อร่อย วันหลังซื้ออีก ไม่รู้เขาได้กำไรอะไร10 บาทแถมต้องใช้โฟม2 อันน่ะ ประกบ กันมันเละหน้ามันเละ ก็กินคือเผลอ อ๋อ <laughs> เอึ้งไหมฮะกินขนาดนี้ นะครับบอกแล้วครับว่า กินเยอะหมึกดำ ก็ยังไงวันนี้ก็ ขอตัวก่อนแล้วกันนะครับก็ เดี๋ยวไว้ครั้งหน้านะครับผมจะนำเสนอคลิปอะไรหรือจะพาไปเที่ยวไหนนะครับกดติดตามหมึกดำชวนชิมด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกันก่อนนะครับผมมีเวลาเนี่ยผมดูเพื่อนๆ ทุกครั้งแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ